กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน้ากากหินสีเขียวครับอายุ 2,000 ปีนะจะใช่หน้ากาก The Mask หรือเปล่านะสีเขียวเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันครับ การค้นพบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2011 ฮะทีมนักโบราณคดีเม็กซิโกครับค้นพบหน้ากากและก็สลัก ขออภัยหน้ากากแกะสลักนะจากหินเซอร์เพนทีนนะครับหินสีเขียวอายุกว่า 2,000 ปีถูกซ่อนเอาไว้ใต้อุโมงค์บริเวณฐานพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์นะครับณเมืองเตโอติอัวกัน ประเทศเม็กซิโก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2003 ครับเซอร์จิโอโกเมสนักวิจัยชาวเม็กซิโก ได้บังเอิญพบอุโมงค์ ลับ ใต้ฐานพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ ในระหว่างภารกิจศึกษาโครงสร้างโบราณซึ่งอุโมงค์ดังกล่าวนะอยู่ลึกลงไปกว่า 10 เมตร แล้วก็ยาว 90 เมตรทีมงานต้องใช้เวลา 8 ปีในการขุดอุโมงค์เนื่องจากอุดตันเพราะว่าตะกอนหิน แต่ก็คุ้มค่าครับเพราะว่าภายในเนี่ยเต็มไปด้วยวัตถุโบราณและที่ดูจะโดดเด่นที่สุดก็คือหน้ากากหินสีเขียวโดยหน้ากากใบนี้นะฮะมีขนาดเล็กมาก กว้างเพียง 11.5 เซนติเมตรสูง 11 เซนติเมตรหนา 7.8 เซนติเมตร นักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นสมบัติของราชวงศ์แห่งเมืองเตโอติอัวกัน จากการวิเคราะห์ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องเซ่นบูชาก่อนที่จะทำการสร้างพีระมิดแห่งนี้ขึ้นมานั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ